อืมเขาไพ่มันยังไม่ขึ้นผมก็อย่างเชิง เก้าอุ้ยปากกาเสมออู้สองพัน
Work on them, trigger finger in the air, I put a little dirt on them.
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตาม เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม และถ้าคลิปนี้แจ่มแจ๋วก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยเด้อ
อ่ะก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยครับคลิปนี้ก็อยู่กับช่อง Evolution Official อีกแล้วนะคุณผู้ชมนะคลิปนี้ก็มากับทุน สิบเค เออทุน หนึ่งหมื่น ก็ไม่ได้เล่นเกมนี้นานมาก <laughs> หลายวันแล้วแหละโอ้โหเป็นอาทิตย์แล้วมั้งอาทิตย์สองอาทิตย์ได้นะก็ speed บาร์คุณผู้ชมเออคิดอะไรไม่ออกบอกบาร์ นะก็จัดไปครับทุน สิบเค ก็ไม่ได้เอาทุนมาเยอะนะวันนี้ก็มาลองปั้นดูว่าจะขึ้นหรือเปล่าอุ้ยห่างมาเหรอ ถ้า หางมาขอตามหางไปก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชม อืม อย่าเพิ่งตัดไม้นี้นะขอร้อง <laughs> ขอร้องเลยไม้แรก อุ้ยเจ็ดแต้มสวย สวย ได้อยู่ห่างมาสวยๆคุณผู้ชมมามาก่อนมาก่อนไม้แรกมาก่อน โอเคก็น่าจะต้องตามหางไป น่าจะต้องตามหางไปไม่รู้ว่าจะยาวหรือเปล่าเสี่ยวตัดเหมือนกันนะเนี่ยมันหลายไม้แล้วด้วย ก็เดี๋ยวตามไปก่อนคุณผู้ชม ไม่เป็นไร กำไรมาแล้วตอนนี้ ชิวๆก้าวมาโอ้โห จะไม่หลังสิบหลังสิบให้หน่อยโอเคสวยไม่ต้องหลังสิบก็ได้ไหวชิวโอเค หยดย้อยคุณผู้ชมมาตอนนี้สวยๆแล้วก็ขอลดเบ็ดหน่อยนะผมเสียวมันตัดว่ะ ไม้เนี้ย อืม หางมังกรมันมายาวมากแล้วผมเสียวมันตัดแต่เดี๋ยวประเด็นนะ โอเคขอลดเบ็ดมาที่พันหนึ่งครับ นั่นไง นั่นไงมีแวว มีแววว่าแล้วไงดีนะลดเบ็ดมาพันหนึ่งโอเคคุณผู้ชมก็หางตัดก็ ไม้นี้คงต้องไปแบบ อย่างเชิงไปก่อนนะ ยังดูไม่ออกว่าจะมาอีท่าไหน อืมไปเบาๆสักห้าร้อยก่อนแล้วกันครับ ตามแดงไปนะ โอเคสวยเจ็ดแต้มสวยๆ อืม แดงไหลหรือเปล่าเดี๋ยวขออนุญาตตามแดงไปอีกห้าร้อย น่าจะไหลหรือเปล่า หรือตัดทำไมคนไปน้ำเงินเยอะจังอะ มีสิทธิ์ตัดหรือเปล่าไม้นี้แต่ขอให้อยู่แดงก่อนได้ไหมล่ะตัดไม้หน้าไป ตัดไม้หน้าไป อุ้ย โอเคสวยหลังสวยคุณผู้ชมตัดไม้หน้าสวยๆเออ <laughs> อย่าเพิ่งตัดไม้นี้ไปตัดไม้หน้าโอเค เออส่อแววจะขึ้นห่างอีกหรือเปล่าไม่รู้แต่รู้ผมตัดขึ้นน้ำเงินเลยแล้วกันนะ เอาตามเซนส์ตัวเอง เอาตามเซนส์ตัวเองไม้ไหนไม่มั่นใจก็ตามเซนส์ตัวเองนะ เออ เจ็ด โอ้โหคู่เจ็ด คู่สิบอุ้ย โอเคสวย โอ้ไพ่คู่สองทั้งสองฝั่งเลยว่ะ ทั้งน้ำเงินทั้งแดงโอเคตัดมาสวยคุณผู้ชม อืมตามเซนส์ตัวเองไปก่อนคิดอะไรไม่ออกตามเซนส์ตัวเองไป <laughs> คือตอนนี้เขาไพ่มันยังดูไม่ออกคุณผู้ชม เออเขาไพ่มันยังดูไม่ออกนะเนี่ยเขาไพ่มันยังดูไม่ออก มาแดงสามแล้วขึ้นน้ำเงิน โอเค โอ้โหโดนหลัง อืม จะไปทางไหนเอ่ย เดาทางยากเหลือเกิน เขาไพ่ดูยากมากคุณผู้ชมตอนนี้ ถ้าคิดอะไรไม่ออกผมก็ ไป คิดอะไรไม่ออกผมไปเสมอ ลงเล่นๆลงขำๆครับไม้นี้ คิดอะไรไม่ออก อืมเขาไพ่มันยังไม่ขึ้นผมก็อย่างเชิง เก้าอุ้ยปากกาเสมออู้สองพัน <coughs> โอ้ยไอเลยทีเดียวก็โอ้โหกาใส่ขำๆคุณผู้ชมกาใส่ขำๆเออเพราะว่ามันไม่รู้จะไปอีท่าไหนไงก็เลย ก็เลยใส่เสมอไปเอ้าใส่ไปสองร้อยห้าสิบได้สองพันเฉยเลยงง โอเคแปดต่อผู้ชมเมื่อกี้สวย เจ็ดแต้ม โดนปากเก้าโอเค น่าจะมาน้ำเงินแล้วนะ โอเค ไม้นี้ขอเดินแรงหน่อย ไม้นี้ขอเดินแรงหน่อยคุณผู้ชม อู้ได้ไม้เสมอเมื่อกี้คือ ดวงล้วนๆนะคุณผู้ชม คือผมไม่ได้คิดว่ากะมันจะองจะออกอะไรใส่ขำๆ แล้วไม่ได้ลงแทงฝั่งไหนเลยเมื่อกี้ โอ้โห ทำไมจัวหลังเจอห้า มันจะแย่หรือเปล่าเนี่ย มันจะแย่หรือเปล่าได้ไม้เสมอมาแบบฟุกๆแต่มาโดนไม้อย่างนี้ก็ไม่โอเคนะ <laughs> ได้ไม้เสมอมาแบบสวยๆแต่มาโดนไม้อย่างนี้ไม่โอเคนะ ตัดเถอะพ่อ ตัดให้หน่อยตัดให้หน่อย โอเคสวยตัดโอเค โอเคคุณผู้ชม ตัดขึ้นน้ำเงินก็ เดี๋ยวขอตามน้ำเงินต่อ อืม ไปฮะ ขอเดินไพ่คู่ด้วยแล้วกันนะ เผื่อได้ โอ้ยไพ่คู่สวย แต่ โอ้ไม่มีแต้มไพ่คู่มาโคตรสวยไม่มีแต้ม โอ้ไพ่คู่มันมาสวยแต่มันไม่มีแต้มคุณผู้ชม โดนเฉยเลย จั่วหลังสวยๆหน่อยนะ มา ต้องขึ้นนะไม้เนี้ย โอเคป๊อกแปดสวย สวย วู้ฟื้น ฟื้นขึ้นมานิดนึง <laughs> ฟื้นขึ้นมานิดนึง โอเค น่าจะไปปิงปองเนี่ย คิดว่านะ ผมคิดว่านะ เอ่อ โอเค ขอเดินแดง สี่พัน คิดว่าน่าจะมาปิงปองคุณผู้ชม เขาไพ่ เขาไพ่น่าจะมาปิงปอง คิดว่านะ คิดว่านะ อู้ไพ่คู่ อ๋อ เสมอ โอเค อืม โอเค ตามตัวเดิม ไพ่คู่ออกบ่อยอะเนี่ย เอ่อ มา ขอไพ่คู่อีกรอบได้ไหมล่ะ โอ้โห ปอกเก้า โอ้แย่ว่ะคุณผู้ชม แย่ แล้วปิงปองมันไม่มาไง <clears throat> แล้วปิงปองมันไม่มาไง ยังไงสิ โอเค โอ้ย แต้มต่ำจัง โอ้โห แล้วไป ทำไมขึ้นน้ำเงินไปสามไม้เลยอะพวก ต้องตัดแล้วนะไม้เนี้ย ขอเลย ทุบเลยคุณผู้ชม หมด หมดแล้ว เขาเรียกว่าทุบหม้อข้าวหม้อแกง ทุบหม้อข้าวหม้อแกง สี่พันแปด นี้ขอตัดมาแดงเถอะ อย่าเพิ่งขึ้นอีกเลยหางน่ะ โอเคสวย โอเคสวย สวย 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 คุณผู้ชม ไปย้ำแดงต่อ ย้ำแดงต่อ ย้ำแดงต่อ โอเค ขอไหลๆก่อนได้ไหม ขอไหลๆก่อน ขอไหลๆก่อน ขอแดงไหลๆก่อน หก โอ้หกกับเก้า โอ้ แล้วแดงมันไม่ไหลว่ะคุณผู้ชมแล้วไพ่หมดขอนโอ้ my god อืม อุ้ยไม้นี้น้ำเงินต้องเข้านะ ทันไหมเนี่ย น้ำเงินต้องเข้า น้ำเงินต้องเข้าเข้าหมด น้ำเงินต้องเข้า มา เห็นเขาไพ่สวยพอดีครับสองตัวติด โอเคสวย อู้มาทันไม้นี้พอดีคุณผู้ชมสองตัวติดมาโคตรสวยครับแต่ไม่รู้จะไหลหรือเปล่า สองตัวติดมาโคตรสวยไม่รู้จะไหลหรือเปล่า ขอลองอีกที ขอไหลๆได้ไหม ขอไหลๆขอไหลๆขอไหลๆอืม หก โอ้ โอ้ my god หลัง โอ้ยโอเค โอเคคุณผู้ชมอย่างรอดโอเค เออ โอ้ นึกว่าจะไม่รอดนะไม้เมื่อกี้ เดี๋ยวขอ ไม้นี้ยังไม่เดินนะ มันขึ้นเสมอแล้วเสี่ยวมันตัดมากเลยไม้นี้ อุ้ยคู่สี่ สวยได้ไพ่คู่ครับกำไร แล้วมาเขาไพ่นี้เหรอ มาเขาไพ่นี้เหรอ สองตัวติดเหรอ ยาวไหม ยาวไหม ขอไหลไปก่อนได้ไหม โอ้ยสองแต้ม ขอหลังสวยๆหลังสวยๆต้องมา โอ้โห อืม หลังสวยๆต้องมา แต่มันไม่มา ไม้นี้ขออนุญาตทุบเลยครับ ขออนุญาตทุบเลย โอเค สวย โอ้โห โดนแปดหลัง โอ้เหลือจะเชื่อ โอ้ไม่ฟื้น ผมกะฟื้น ถ้าฟื้นไหมเมื่อกี้ผมเลิกเลยนะ คือถ้าฟื้นไหมเมื่อกี้ผมกำไรสองพันแต่มันไม่ฟื้น โอ้ โอเคคุณผู้ชมก็คลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้ครับ นานๆมาเล่นบาร์ทีแต่ไม่ได้ใช้ทุนเยอะ ไม่ได้ใช้ทุนเยอะสำหรับผมนะ เออ ก็ โดนไปตามระเบียบนะกะจะเอาคืนไม้ทุบแต่มันไม่ได้ก็ยอมครับ แต่ต้นเกมเรามาสวยอยู่ปั้นไม่ขึ้นเองครับ เอาไว้ประมาณนี้คุณผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม